สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อ1ค่ะ ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จเป็นอันมากจาริกไปในโลก เราทั้งหลายทราบดีว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และโลกที่เราทุกคนอาศัยอยู่นี้ก็มีความจริงเกี่ยวข้องกับวิญญาณแน่นอน มีการต่อสู้กันระหว่างวิญญาณแห่งความจริงของพระเจ้า และวิญญาณชั่วของมารซาตาน ที่สำคัญคือวิญญาณชั่วจะสามารถทำการต่างๆเพื่อขัดขวางกิจการของพระเจ้าอย่างเจตนามาตั้งแต่ปฐมกาล ยอห์นเขียนหนังสือนี้เพื่อยืนยันกับคริสเตียนในยุคนั้นและเราทุกคนในวันนี้ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณชั่วมีอยู่จริง และการทำงานของวิญญาณชั่วเหล่านี้มีมากมายถึงขนาดที่เราทุกคนต้องพิสูจน์อย่างจริงจัง เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อหรือเครื่องมือของวิญญาณชั่วเหล่านั้นได้ ข้าพเจ้ายอมรับว่าได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่น่าตกใจเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาสร้างเป็นสื่อในการปฏิบัติกิจทางศาสนา และความเชื่อหลายๆกลุ่มลัทธิหรือนิกายในปัจจุบันนี้ ทำให้ผู้คนหันไปพึ่งพานวัตกรรมเหล่านั้นเพื่อจรรโลงจิตใจและหวังจะฟื้นฟูจิตวิญญาณของตนเองอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่มีการพิสูจน์เลยว่าสิ่งที่กำลังพึ่งพาอยู่นั้นเป็นวิญญาณชั่วหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราทุกคนต้องใคร่ครวญพระคัมภีร์ข้อนี้อย่างดีอีกครั้งหนึ่ง บางกลุ่มความเชื่อได้นำนวัตกรรมใหม่ๆนี้มาแทนที่พระเจ้า ดึงผู้เชื่อมากมายให้เข้าร่วมผ่านเทคโนโลยีดังกล่าว เช่น การสารภาพบาปออนไลน์ผ่าน AI ที่สร้างเป็นภาพพระเยซูสามารถพูดคุยและตอบผู้เข้าสารภาพบาปได้ เป็นต้น ทำให้เห็นว่านี่น่าจะเข้าข่ายไม่ถูกต้องใช่หรือไม่ เราสามารถพิสูจน์ความจริงจากพระเจ้าได้จากเทคโนโลยีเหล่านี้ว่ามาจากวิญญาณชั่วหรือวิญญาณจากพระเจ้าได้หรือไม่ เราจะกล้ายืนยันชี้ขาดหรือตัดสินได้หรือไม่ว่าสิ่งใดหรือกิจกรรมใดนวัตกรรมใดมาจากวิญญาณชั่วที่กำลังพยากรณ์เท็จและจาริกไปในโลกทุกวันนี้ ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาแก่เราทุกคนด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน